สวัสดีครับนัดเช้าเลยนะไอ้เท่าแม่งนอนก็ดึกตื่นก็เช้าไม่รู้มันดีดอะไรจัดงานอะไรแต่เช้าก็ไม่รู้กูก็โลกไปหมดแล้วเนี่ยขายเสื้อนะครับวันนี้เราจะไปขายเสื้อกันนะครับช่วงนี้ขายทุกอย่างนะครับถ้าเที่ยวหน้าจะทำเป็นกางเกงในเอามาขายลายคุณเบียร์จะมีคนซื้อไหมเอาพี่เบียร์ไว้แก้มก้นข้างซ้ายไปเราไปขายร้านอะไรนะ Carnival ใช่ไหม X Top Secret เสื้อยืดนะครับ hoodie ตอนแรกก็อยากใส่ hood ครับประเด็นคือร้อนครับไหนอะเขามาต่อตรงไหนอะ ไหนนี่เขาต่อเสื้อเหรอ เป้พูดไปเล่นไปคนมาต่อเสื้อลุงเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยร้อนแต่เบียร์พามาแต่เช้าเนี่ยโอ้นี่ไม่ได้เดินสยามนานมากเชื่อเปลี่ยนไปเยอะอะ ไอ้เฮียหลอกดาว ไอ้สัตว์ ไอ้หลอกหนึ่งไม่เท่าไหร่ไอ้หลอกสองคือตัวนี้ด้วย เจ้านายมาแล้วครับเจ้านายมาแล้วครับไอ้เฮียหลอกดาวชัดๆ
I don't read the newspapers.
เจ้าของไปไหนวะเนี่ย สัตว์คนยังเยอะอายเขาไหมเนี่ย คนเยอะเกินไปหรือเปล่ากูเขินคุณเบียร์นี่ตรงเวลามากนะครับมันอยู่ไหนวะไม่มาช่วยทำมาหาแดกวะเขายังมาไม่ถึงเลยนะครับ
1 minute 37 seconds later.
นี่คือรีบจัดนะครับเปลี่ยนรถไม่ทันนี่เรามีรูปลุงด้วยป่ะวะเดี๋ยวลุงจะมาเมืองไทยป่ะเห็นว่าบอก เดือนหน้าลุงจะมาดูงานออโต้ซาลอนเราจะรบกวนลุงแบกฝากระโปรงให้เราจะผิดไหมอยู่หลังสักหางของพีเตอร์อะไรเงี้ย ทำไมเขาต้องเดินเก๊กมาด้วยอะไรเงี้ยดูครับเขาจะเดินเก๊กมาตลอดเวลานะครับดูไว้นะครับทางนี้ก็ยังถ่ายกันไม่เสร็จนะครับไม่หลับไม่นอนนะครับไอ้แก๊งนี้ต้องนั่งเสพอะไรทุกอย่างอ่ะกูดูแล้วเดี๋ยวกูเข้าโครงการ บริษัท สีเขียวทุกอย่างสีเขียวเยี่ยวสีม่วงกูดูแล้วบริษัทเนี้ยไอ้ช่องเนี้ยกูดูแล้วเดี๋ยวดูพี่รูปหล่อมาครับพี่รูปหล่อกระดอนเลี่ยมทอง <laughs> กำลังเดินมาอยู่
สวัสดีครับวันนี้เราเอ๊ะนี่เปิดไปยังเนี่ยคลิปอะ
เปิดตั้งนานแล้ว
ทำไมมาเช้าอะ
มึงหลอก
อะไรนะ
มึงหลอก
ใครหลอก
มึงหลอก แล้วบ้านกูไกลด้วย
นี่ครับทุกอันนี้มาขายเสื้อนะครับแล้วก็นี่เขาบอกเต็มแล้วนะครับแล้วบอกกำไรที่ได้ทั้งหมดนะครับผมมอบให้ใครรู้ป่ะ
ให้ผมเหรอ
ไม่ใช่อ่ะฟังลองเดาได้มอบให้ใครผมมอบให้กับจุฬานะครับเพราะว่าค่าจอดรถแพงมากเลย แต่ถ้าคราวหน้าผมมาจอดต้องถูกกว่านี้นะบอกก่อนนะจุฬานะครับสวัสดีครับจุฬาครับสวัสดีครับผมนะนี่
เดี๋ ยวนะ
Carnival นะครับนี่ก็เป็น เพื่อนๆกันนะครับแล้วก็มีเจ๊แดงเปิดด้วยนะค่าเช่าก็ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีสเปซซูนะครับและเดี๋ยวผมกำลังจะเปิดร้านราเมงตรงนี้นะครับขอความกรุณานะครับร้าน
ไอ้ที่ร้านที่เส้นยืดได้นะ
คอนเซปต์ร้าน
อ๋อเส้นก๋วยเตี๋ยวเอาไปนี่ได้นะครับยกรถได้ลากรถได้นะครับแข็งดีมาก
ขอคอนเซปต์เจ๊แดง
กินทันทีขี้ทันควันครับเจ๊แดง
นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
นะครับป้าแดงจะมาฆ่าคุณในไม่ช้าแล้วครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาต่อคิวซื้อนะครับ Carnival นะครับที่เคยถ่ายกับพี่ปิ้นนะครับเคยถ่ายเป็นรายการเบียร์ชวนเวิร์กมานะครับนี่หนูร้านนี่มีเป็นเสื้อยืดสีดำสีขาวนะครับแล้วก็มีเสื้อ hoodie นะครับ
Hi bro
เฮ้ยนี่มีอยู่เลยว่ะ
อ้าวทักด้วยไม่เอากูด้วยให้ bro อ้าวไปแนวเก๊กอีกแล้ว
อะไร
ตั้งแต่เป็นดาว TikTok เป็นแนวเก๊กอีกแล้ว
เอา TikTok แล้วเฮีย
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down.
นี่ครับพี่ปิ้นนะครับพี่ปิ้นอันนี้คอแรกนะครับที่ทำกับ Top Secret ดีไหมครับ
ล้นหลามล้นหลาม
ไม่หรอกผมอยากมีคนขอทำเยอะแต่ผมก็ไม่ทำกับใครเพราะว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เราเป็นแฟนคลับ Carnival มาตั้งแต่เด็กต้องบอกตั้งแต่เด็กเนาะมันกี่ปีนะ
14 ปีครับปีนี้
14ปี แล้วก็เดี๋ยวผมไปชวนพี่ปิ้นอาจจะทำแบบอะไรด้วยกันหน่อยอะไร
ได้เลย
อาจจะขอแบบเขาเรียกว่าความมืออาชีพของ Carnival ไปช่วยผมอะไรบางอย่าง
ยินดีครับ
ครับเพราะจริงๆของ Carnival ก็ทำ collab กับพวกรถเยอะเนาะทำไมคอนี้เขาถึงมาต่อคิวนะเพราะบางคอก็ไม่ขนาดนี้
ส่วนใหญ่ถ้าเป็น collab เนี่ยจะมีคิวแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับ
ของ Carnival มีอยู่แล้วอ๋อโอเค
ใช่มีอยู่แล้วทุกสัปดาห์เลยแล้วก็ครั้งเนี้ยจริงๆเยอะกว่าเดิมเพราะว่า
อืม
คนที่รอแฟนคลับรถพี่เบียร์ด้วยตัวพี่เบียร์ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับแฟนคลับของแบรนด์
อืม
Carnival มารวมกันผมเลยเป็นคิวที่เยอะกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็เราขายแค่หน้าร้านสาขาเดียวรอบนี้
อืมอืม ครับครับ
คนก็เลยมารวมที่นี่
กรูมาโอเค
ที่เดียวแล้วก็มีออนไลน์ด้วย
ครับ
ครับ
จริงๆจะบอกว่าบางคนที่มาต่อนี่ก็อาจจะไม่รู้จัก Top Secret ก็มีนะ
ถูกครับ
เขาก็อาจจะแบบว่าโอเคเขาเป็นแฟนคลับ Carnival ที่เป็น collab อยู่แล้ว
ครับ
นี่ขนาดลูกสาวผมแบบเขาจะไม่ค่อยใส่เสื้อ street เนี้ย
เขาถามมา
ถามมาแต่ขอเลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาใส่จะมาทำคอนเทนต์ทำ TikTok ด้วยกันตอนนี้ใช่
อ๋อแจ็คแฟนฉันนะครับ DM มา
แจ็คแฟนฉันยัง ไอ้แจ็คแฟนฉัน
จะเที่ยงคืนอยู่แล้ว
ไอ้เชี่ยมึงรู้จักเหรอ Top Secret คืออะไรเหี้ยมันเหี้ย นี่มีก็จะมีบางคนที่ไม่ได้
ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าหลักการนี้ Carnival ทำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอเค
แต่ทุกๆครั้งเราก็จะใช้วิธีการจับฉลากลำดับคิวเพราะว่าเราไม่อยากทำแบบ
อืม
first come first serve คือหมายถึงว่าใครมาก่อนได้ก่อนไม่งั้นมันจะข้ามคืน
อืมอืม มันข้ามคือเหนื่อยเขาใช่ใช่
อาจจะเป็นแบบว่ามีคนมาข้ามคืนอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือจับฉลากลำดับคิวก็คือคุณไม่จำเป็นต้องรีบมา
ใช่ อืม
แต่ว่าก็คืออยู่ในระยะเวลาที่เราแจกคิวแล้วก็สุ่มกันไปเลย
ก็8 โมงครึ่ง9 โมงโอเค
คุณอาจจะมาทีหลังแต่คุณสุ่มคิวได้เบอร์หนึ่งก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มารับบัตรคิวแล้วก็สุ่มอีกทีหนึ่ง
โอเคโอเค
ครับก็ใช้วิธีนี้ทุกสาขาแล้วก็ทุกสัปดาห์ที่เราขาย
มาตลอดเลย
เราจะขายของแทบจะทุกวันเสาร์
โอเค
ก็จะใช้ระบบนี้หมดเลยทุกสาขา
เพราะว่าเราจริงๆจะขายก่อนหน้านี้แต่พี่ปิ้นเขาไม่มีคิ
คิว
สล็อต
วไม่ลง
ไม่มีสล็อตเหมือนกัน
สล็อตไม่มี อย่างนี้ผมฝากอย่าง R34 ผมออกเนี่ย
เดี๋ยวรอเลยครับรอ
พี่ปิ้นว่าทำสัก700ไหม
ต้องเยอะกว่านี้ครับเพราะว่ารอบนี้มัน
เยอะอีกหน่อยเนาะ
เราตอนแรกไม่กล้าไงไม่กล้าทำเยอะไง
ครั้งแรกคุยกัน
แต่พอใกล้ๆเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มโปรโมทตั้งแต่เริ่มลงทีละช็อตเนี่ยมัน
ไม่กล้า
สัญญาณมันมาละว่าแบบว่าไม่พอแน่นอน
กระแสดี
แต่34ผมว่าทำแค่3ตัวก็พอพี่น่าจะ
มี
อ๋อนี่นะหนึ่งสอง
มีคนซื้อ
1 2 3 เนี่ยเฮียพออะไร
ใส่ 3 คนนี่แหละ น่าจะมีคนเอาเขาไอ้350ทำเยอะๆนะทำแล้ว 2-3 พัน
3 4 ถามว่าสูตรรถเขาแซดรถเขาแซด
อ๋
ทำแล้ว
รถเขา
อ
2-3 พันตัวพี่
เอาฝากนะแล้วแซดใครอยากได้รถพี่ยศนะแซดนะ
<laughs> มึงจะเสร็จหรือเปล่าเธอ
แฟนคลับพี่ยศนะแฟนคลับพี่ยศ
จะเสร็จหรือเปล่าเธอ
อาจจะมีของชำร่วยด้วยเนาะ
ครับใช่เดี๋ยวไปคิดต่อได้ว่าแบบทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
แบบพวงกุญแจเร็ว ทีเดียวที่ต่อ ฝากมืออาชีพคิดนะครับ
ส่วนที่เหลือไม่มีสมอง
จริงๆผมจะทำอะไรพวงกุญแจเนาะ แล้วก็อะไรเนี่ย
จริงๆทำอ c เซสซอรี่ได้หลายอย่างนะหมวกก็ยังไม่มีพวง
พวงกุญแจหมวก
เออ
กุญแจกระเป๋าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ใช่ใช่ใช่แล้วอย่างพวกบอร์ดทำได้
ได้อันนี้ง่ายเลย
บอร์ดง่ายอาจจะทำมาแค่10
ง่ายเลย
อันอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับง่ายเลย
อันตุ๊กตาอะไรเงี้ย
บอร์ดทำรูปหน้าเบียร์นะ
แล้วตีนเหยียบใช่ไหม
โมเดลรถจะมีไหมพี่เบียร์
ใช่
เอาตีนเหยียบ
โมเดลรถจะมีไหมหลายคนถาม
มีแล้วโมเดลมีแล้วครับกำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวน่าจะใกล้เสร็จละ
มีโมเดลรถอีกเหรอเราอ่ะ
โมเดลทำมาเท่าไหร่คันใหญ่ประมาณ100 100 100 200แล้วก็คันเล็กเนี่ยเยอะคันเล็กเนี่ยผมกะแบบทำแล้วแบบแจกให้น้องๆเลยอะ
See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. Could be sitting, taking lunch.
ก็เขาบอกว่าทำไมไม่ทำเยอะกว่านี้เดี๋ยวเอาไว้สิ้นปีรถคัน R34 เสร็จ
คราวแรกเราไม่รู้ไงว่ามันต้องเยอะขนาดไหน
ไม่เราไม่รู้ ใช่ใช่เราก็ไม่รู้เผื่อมันกลัวมันไม่มีคนอยากได้ใช่กลัวขายไม่หมดเพราะว่าเราก็เอาว่าง่ายคือ
กลัวขายไม่หมด
Carnival ยังไม่เคยทำกับพวกรถแบบอะไรคันเดียวอะไรเงี้ยนะ
ใช่ นี่ใช่เราทดลองครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ในปริมาณเราก็กะว่าแบบน่าจะประมาณทีแรกจะน้อยกว่านี้อีกนะ
ใช่ใช่ที่ได้เท่าไหร่
<laughs> นี่เพิ่มแล้วนะ
300ป่ะ ใช่ใช่เพิ่มแล้วแล้วก็อันนี้ขายแค่สาขานี้กับออนไลน์
ใช่ครับก็อาจจะจำนวนไม่พอสำหรับทุกคนเนาะแต่ว่านี่เราทำครั้งแรกอะไรเงี้ยครั้งต่อไปก็เดี๋ยวจะเพิ่มจำนวนเนาะพี่
เอานะ ครับ ครับทำให้เยอะกว่านี้แล้วก็มีลายใหม่ของรถคันใหม่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับใช่ใช่ใช่
น่าจะเป็นช่วงเกือบสิ้นปีรอติดตามนะครับทั้งเพจ Carnival ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆมาถ้าไม่ทันก็มาซื้ออย่างอื่นเพราะจริงๆผมก็เล็งไว้หลายอย่างกันที่นี่
ครับ
เป็นแฟนคลับ Carnival อยู่นะครับ
ใครได้ลายนี้ไปก็โชคดีนะเก็บไว้
เก็บไว้นะครับเก็บไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันที่ช่วงมิถุนาอะไรเงี้ยถ้าเกิดนากาตะซังเข้ามาเอาให้เขาเซ็นก็ได้ผมว่าได้คนแรกคนที่สองคือนากาตะซังได้ไปแล้วเขาก็บอกชอบเพราะนี่เขาเป็นคนแอปพูแบบเดี๋ยวน่าจะเข้ามาซื้อใกล้เข้ามาซื้อกันแล้วอยากรู้ว่าคนแรกเขาจะซื้ออะไรอ่ะ
น่าจะอย่างละหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ไม่มั้ง <coughs> หรอ ขาวสวยนะเนี่ยหันดูไอ้จังใส่สวยนี่
แต่ถ้าจะทำ
อันนี้ไม่มีขายนะอันนี้ตัดเองนะนี่เขาตัดให้ผมนะ <laughs> ใครอยากได้เสื้อกล้ามคอมเมนต์มานะผมชอบใส่เสื้อกล้ามร้อน
นี่ limited นะมีตัวมีคนเดียว
เต็ดมี2ตัวมีขาวตัวดำตัว มาสยามนะครับแวะซื้อเสื้อผ้าที่ Carnival นะครับกินข้าวที่ไหนกินข้าวไหนไอสัตว์เลยกินข้าวที่ไหน
กินข้าวที่ไหน
สยามกินข้าวที่ไหน
เจ๊แดงไง
คอนเซปต์
กินทันทีขี้ทันควัน
เฮีย
อร่อยถูกใจนะครับอนามัยถูกลืมไหมนะครับร้านนี้อย่าไปดูในครัวนะครับ
News will hit you like a punch. It's only Tuesday.
เขาถามว่ารถได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
รถได้แรงบันดาลใจอะไรเวลาแข่งกีฬาแล้วได้เหรียญทองเนี่ยสีทองได้เหรียญทองชนะที่หนึ่งได้เหรียญอะไร แล้วที่สองได้อะไร เหรียญเงิน เราได้เหรียญทองเราชนะงานที่หนึ่งอะ
Tomorrow never comes until it's too late.
โอ้โหเฮ้ย
ดูดีป่ะ
อะไรวะเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ชั้นหนึ่งเหรอเนี่ย
เนี่ยฉันเลวเลย
ฮะ
แล้วบอกว่าอะไรวะเดี๋ยวเดือนนี้จ่ายตังค์เงินเดือนพี่บอยด้วย
งั้นเชิญ
มึงจ่ายนะ
พี่บอยถอยออกไปเลยครับ ให้มันสว่างขึ้นมาเลยครับ ให้มันสว่างทันทีเลยครับ
กูยอมร้อนใช่ไหม
กูยอมร้อนครับ
จ่ายใน2 เดือน2 เดือนอยู่เนี่ยเอาอยู่เลยเนี่ย
อะไรนะ
2 เดือนจ่ายนะ
ครึ่งเดือนกูก็ไม่พอแล้ว
ฝากจ่ายหน่อย
อะไรนะ
ฝากจ่าย2 เดือน
โอ้ครึ่งเดือนก็ลำบากแล้วตอนนี้ ทำเสื้อเพิ่มไหม ไอ้เหี้ยต้องมีจ่ายตังค์ไงกูอยู่ไม่ได้ไง
Escalation, devastation, generation, separation, situation.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอสัมภาษณ์นะครับ น้องอะไรครับ
ต้นครับ
พี่ต้นมาตั้งแต่กี่โมงครับ
มา
อ้าวชื่อต้นเหมือนกัน
เลยอ่ะ
เนี่ยครับมาประมาณ7 โมงครับ
อ๋อ7 โมง
ใช่ครับ
แล้วคิวแรก
ชื่อเดียวกันเลยเนาะ
ใช่ชื่อเดียวกันแล้วนี่ซื้ออะไรบ้างครับเนี่ยซื้อหมดเลย
สามอันเลยครับ
อ๋อซื้อให้ใครครับเนี่ย นี่ให้แฟน
แม่ของเพื่อนครับ
เอาเพื่อนไม่ซื้อให้แฟน
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนด้วยอ๋อโอเค
แจกว้าแฟน
งั้นอันนี้ขายต่อไหมพี่ซื้อต่อ
ครับพี่ซื้อต่อ
พี่ร้อนเงินเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
All my friends know the low rider.
Seasonal Drink นะครับนี่
จันทบุรีครับ
แนะนำไปครับแบรนด์อะไรครับ
แบรนด์คาซาลาแปงนะครับตอนนี้มี seasonal drink ตอนนี้เราใช้ส่วนผสมจากมังคุดจากจันทบุรี
อ๋อมังคุดโอเค
สนับสนุนเกษตรกรในเมืองไทยด้วย
อ๋อโอเคนะครับเข้า tie-in เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
The low rider is a little higher.
ใครได้เบอร์หนึ่งทักมาหน่อยนะครับใครได้เบอร์หนึ่งทักมาหน่อยนะครับ
กันนี่ไงเบอร์เลขพี่อ่ะ77
เบอร์หนึ่งกับเบอร์77ทักมาหน่อยนะครับอยากได้เบอร์หนึ่งกับเบอร์77
เพราะผมรู้ว่าตอนที่แกะเสื้อดูแล้วผมไปดูตรงป้ายคอไง
อ๋อมันมีเบอร์ run ตอนนี้คือไม่แล้ว hood อะตอนแรกนึกว่า hood จะไม่มีใครซื้อนี่ hood หมดแล้ว
หมดแล้ว
hood หมดก่อน
Low rider drives a little slower.
หมดไปนะครับคือมันก็มีระบบในการซื้อการขายของเขานะแต่ว่า
เขาทำดีนะ
เขาทำดีเขาทำมืออาชีพเขาทำอยู่แล้วแต่ว่าบางคนที่ไม่เคยกดเว็บของ Carnival เนี่ยอาจจะงงว่าเว็บล่มหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าคือไม่ได้ล่มนะครับคือเมื่อกี้เปิดไปแบบ 10 โมง 1 นาทีมันก็หมดเกลี้ยงเลยขึ้นไป1,000 กว่าซึ่งเสื้อมันมีแค่200ตัว
ใช่
นะครับ
เพราะแบ่งแล้วแบ่งใช่ไหม
หน้าร้าน200แล้วก็ออนไลน์200
200
แล้วก็เมื่อกี้ข้างหน้านี่ก็มี 600-700 คนมาต่อคิวฉะนั้นมันก็ไม่พอคราวหน้าถ้าจะทำคงทำเยอะขึ้นผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะมีคนอยากได้เยอะ
เรารอดู
มี
ผลตอบกลับก่อน
ใช่มี resale มีอะไรไปละแล้วก็เสื้อนี่มัน run number ด้วยนะครับก็
นี่แต่เพิ่งรู้นะว่า run number
run number ผมก็ไม่ได้บอกผมบอกให้ run number ไปเลยคนจะได้เก็บไว้นะครับแล้วก็น้องๆที่ให้เซ็นเมื่อกี้ที่ให้เซ็นในเสื้อเนี่ยผมขอโทษอภัยนะไม่กล้าเซ็นในเสื้อ
อ๋อ
เนี่ยมันเละก็เลยเซ็นตรงถุงไปนะครับออโต้ซาลอนถ้าเกิดสโมกี้มาใครชอบสโมกี้เผื่อเอาไปเขาอาจจะเซ็นให้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเดี๋ยวพาไปกินเหล้าร้านอร่อยมาก
พาไปกินข้าวร้านไหนครับ
อร่อยมากมาเฮ้ยมึงกันไป อันนี้ครับเป็นร้าน
กูเห็นร้านแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
สเปซซูนะครับ และนี่คือคิวเทโอป้านะครับ
ฮะ พอถ่ายได้ไม่ใช่
อ๋อ
ถ้าบอกไอ้ซิมรับโทรศัพท์กูด้วยกูมีปัญหากับมึงอยู่ตอนนี้อยากกินน้ำร้านนี้
อะไร กินไหมเอาปะเข้าไปซื้อ
เอาคอหมูย่างค่ะ
ไม่ใช่คนละร้าน
มานี่แม่งสั่งไก่ไว้ไม่จ่ายตังค์แม่งก็บอกจ่ายให้นายด้วยไหมคะก็ตกใจเลยเข้าไปสั่งน้ำฮะเอาโทรศัพท์อีกลืมอีกกูไอ้ที่ตกใจ มันไปไหนแล้ววะนายค่ะมึงตามมามึงตามมากูมาด้วยกัน
นี่ใหม่เหรอ
นายคะ
ใช่เพิ่งออกวันนี้
นายคะ ทางร้านข้างๆบอกว่านายสั่งไก่แล้วไม่จ่ายตังค์ค่ะ
ใช่ไปจ่ายยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะนาย
โอเค
เอาจ่ายจากปากกูนะคะเชี่ยมาก
Low rider is a real goer.
เอานะครับก็วันนี้เรา
เอาอะไร
ก็ขายครบ500ตัวใช่ไหมครับทั้งออนไลน์แล้วฮะ โซเอาแล้วนะครับโซเอาแล้วและตรงนี้ก็คือโซเอาเหรอที่วางเนี่ยอ๋อหยิบไปขายด้วย
บอกความจริง บอกความจริงมาก่อน
ว่า
มึงแจกไป400
ไม่ใช่แจก400โอ้โห
<laughs> มึงขายจริง100เดียว
นะครับก็มันมีครึ่งๆเนาะระหว่างออนไลน์กับที่หน้าร้านนะครับ
ใช่ใช่
จริงๆจริงๆมันถ้าเกิดนั่นจะต้องขายที่ลาดพร้าวด้วยที่ไอ้ด้วยเพราะว่าคาร์นิวัลเขามีหลายสาขามีที่โกดังอยู่ไหนนะครับ
อ่า ใช่
เจริญกรุงก็มีแต่ว่าเราเลือกมาที่นี่เพราะว่ารถมาจอดที่นี่นะครับแล้วก็มีน้องๆบางคนก็DM
ใช่
มาว่าเว็บล่มหรือเปล่าเว็บกดไม่ได้หรือเปล่าบอกไม่ใช่เว็บล่มเพราะว่ามันช้านิดนึงไหมหรือไง
อ๋
อ๋อคนเข้าไปรุมกดมันก็เลยทำให้นั่น
อ มันทำให้ error ไป
เอาเป็นว่าก็ 10 โมงปุ๊บก็ต้องขออภัยว่าไปบอกว่า 10 โมงกดนะพอ 10 โมงปุ๊บมันหมดเลยเนาะไม่รู้มีใครได้หรือเปล่าคอมเมนต์กันได้นะ
ครับ ก็เดี๋ยว เที่ยวหน้านะ เที่ยวหน้าจะทำน้อยกว่านี้
แต่เที่ยวหน้าทำน้อยกว่านี้
เพราะตังค์ไม่พอแล้ว
เที่ยวหน้าทำแค่150พอ
เพราะตังค์ไม่พอแล้ว
คราวหน้าน่าจะผมคิดว่าข้อแรกคือทำเยอะกว่านี้ข้อที่2คือทำแบบเยอะกว่านี้เมื่อกี้คุยกับพี่ปิ๊นแล้วจะทำ
ทำอะไร
ไอ้นั่นด้วยของชำร่วยด้วยมีหมวกมีพวกแบบ
สเก็ตบอร์ดก็เป็นหน้าพี่เบียร์แล้วไงแล้วน้องก็เอาตีนนี่
สเก็ตบอร์ดมีใครซื้อ เหรอ
ถ่ายไปไง
เป็นรูป Top Secret แต่ก็ไม่แน่นะ
กูซื้ออันแรกเลยกูบอกเลย
เป็นหมวกมีถุงเท้ามีอะไรเงี้ยเนาะ
เฮ้ยมีถุงเท้าด้วยเหรอ
แนะนำอะไรบ้างครับแนะนำอะไรบ้างของชำร่วยขายง่ายๆ
เห็นว่าแผ่น
พวงกุญแจ พวงกุญแจ
สเก็ตยังไงก็ต้องมาหน้าเราวางโอ้โห
เหรอ หน้ามึงด้วยไหม
กูไม่มีปัญหา
โอเคนะครับก็จะทำแล้วรอติดตามกันว่า สิ้นปีจะมีรถเสร็จนะครับแล้วก็
จะสิ้นใจก่อนสิ้นปีครับดูแล้ว
ใช่กูจะสิ้นใจก่อนสิ้นปีแล้วครับแต่งเท่าไหร่ไม่จบสักที นะ รอติดตามนะครับฝากร้าน
ได้ครับ
Carnival นะครับก็เป็นพี่ๆน้องๆนี่แหละน่ารักมากนะครับแล้วก็เขามี
เออ บอกเลยน่ารัก ร้านแอร์เย็นมาก
คอลเลคชันออกเรื่อยๆทุกอาทิตย์เนาะก็มี collab เนาะแล้วก็มีเนี่ยมีของเขิงหลายอย่างนะครับเมื่อกี้ไอ้จังก็มาช้อปปิ้งนะ
ใช่ เอ้ยของสวยๆเยอะ ไม่ทันแล้ว
อะไรหรอ
กูเรียบร้อยไปละ
มึงจ่ายหมดแล้วตอนนี้ก็ซื้อให้หลานเรียบร้อยนะครับ
สนับสนุนร้านไปแล้วครับ
สำหรับใครที่มาแล้วไม่รับความสะดวกก็ขออภัยนะนะครับเอาไว้ติดตามกันนะครับกับ Top Secret
ใช่ครับ
Collab X กับ Carnival
ครับ
Collection ต่อไปทำแน่นอนครับแต่ว่าคอนี้ไม่ทำแล้วนะสรุปตรงนี้ขายเท่าไหร่
ฮะ
ขายไหม
ขายเมื่อกี้รูดละรูดกัด10,000เอามาสัก
<laughs> ตอนนี้เห็นมี resale นะเห็นมี resale แล้ว 4,000 3,000 อะไรกันนะถามว่าขายได้อะไรครั้งนี้ได้ความสนุกครับแล้วก็ที่จอดรถนี่แพงมากพูดทีนึงเวลาครับคราวหน้าถ้าผมมาจอดรถผมนะครับผมไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครนะครับตรงนี้น่ารักน่ารักนะครับตรงนี้
เอาสัก 8,000 ก็ได้ตอนนี้ จริงเหรอ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย Carnival
Low rider, don't drive too fast.